แล้วก่อนก่อนมาเป่านี่คุณแม่แสบห้อนบอกแสบเจ็บเป็นายเลยอย่มเจ็บเะดีน้องมอยยป็นเป็นมาโดนปันไดแล้วคุณแม่จั่จิพอเดือโอ้ยยากสั เป็นงูสวัสด์บกใชลูกชายคนคนขับรถลูกชายคนขับรถไี่จะไหนคำับไแนนอยู่เย็นเย็นอืมาบความแสบในี่มดไปรล้วับหอนี่หอมันมาทันเป็นกรบอกแ้เป็นเมาย้ามันเปลนน้ำเตอมันก็บอเป็นอาวอาแ่ว่าไม่ได้ามี ความเย็นมันเข้าไปมนตายอะไรอย่างเงี้ยก็รู้เรื่องตยูนี้ถ้ามันเย็นมันสุดคือเราถามอะไรต่อถามกลับเลยปกติเวลามันมันแสบเนี่ยมันแสบเป็นยามยามอ่ะแสบเป็นยามเจ็บเป็นแสบคออืมเป็นงามเป็นเหลาเป็นเหลาอตอนที่คุณแม่มานะนำนี่ผมผมเบิรผมยังบเบานี่แสบบอกหอนบ่าแสบ,บอหอนอแสบอยู่แสบ คนเปาพืดมดเลยบอกว่ามันสิเป vale <lly> <t McC ull ough> ็นงามๆว่ามันคล้ายๆยางนี่มันบดอย่างนั้นนมันกับบางเอือนอนหาแต่อย่างนันบางเอือนจริงๆนะพออันเต่าแล้วพุ่ตางหา